มาริวนะคะมาริว
มาเร็วชอบ
ชอบป๊อป ป๊อป อาร์ แอนด์ บี อะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย ลูกทุ่งก็พอได้ครับพอได้นิดๆหน่อยๆ
อืมชอบพี่ด้วยไหมคะอุ้ย
เนี่ยพี่รู้ได้ไงอ่ะพี่นี่ไม่
อุ้ยเครื่องประดับไม่มี
ทำไหน
เราเล่นเราเล่น
เดี๋ยวเอาเบอร์พี่ไว้ก่อนก็ได้
เออเอาเอาไลน์ไปเลย
ตายแล้ว
พี่ก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ปกติร้องเพลงมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วใช่ไหม
ครับร้องเพลงถ้าจำได้ก็ตั้งแต่ แปดเก้าขวบครับร้องเพลงลูกกรุงก่อนเลย
อืม
น้ำตาแสงใต้อะไรอย่างเงี้ย
ร้องเพลงก็จะมีทักษะดีนะเพราะว่าถ้าเริ่มจากเพลงเก่าๆอะไรเงี้ย มันจะมีแบบ ทักษะ เบนซ์
เป็นง่วง
เบนซ์นี่เก่งอยู่แล้วนะเราพี่ไทยเล่าให้ฟังพี่ไทย
พี่ไทย
เออ
ก็เบนชอบทุกแนวครับแต่ถ้าชอบ
ชอบทุกแนวใช่ป่ะ
คือร้องได้ทุกแนวครับแต่ว่าถ้าชอบร้องจริงๆชอบร้องสากล
ชอบร้องสากล
อื
ใช่
ม
จะร้องทุกแนว
Set Fire to the Rain เห็นตีกันทั้งอาทิตย์เลยนะ
อะไรอะ
ไม่ที่ที่แล้วผมดูก็จะเห็นแต่ละคนอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันเป็นชอบสากลใช่ไหมชอบ